คันมันสิอยู่นำกันต่อกัน
เป็นหยังนี่แม่เฒ่า เป็นหยังแม่
เออ
มานี่ดู มานี่ดู
สูมาก็ดี มึงมานี่ดู
เป็นหยังอีก
กูก็มาสูนแต่อีสี
มึงได้ยินบ่แม่เฒ่า มึงสิสร้างกำแพง
มาเลาะไฮ่เลาะนา รอบสองแล้วเด้นี่ รอบสองแล้วเด้นี่ มาเบิ่งเขตเบิ่งแดนนี่แล้วว่าคุยกับแม่ดวงล่ะ เป็นจังใด เราสิเฮ็ดคือเว้ากันบ่ซั่นเด้ ว่าสิเอานายมาล้างวงล้างวัดก็คือบ่เห็นเอามา คือบ่ว่าจังใด หาฟังอยู่ว่าสิเอาจังใด อันต้นไม้ต้นไรบอกให้ตัดออกก็บ่ตัด บอกให้เอาออกจากที่จากทางก็บ่เอาออก เป็นจังใดก็เป็นคนเว้ายากคักแท้ มันเป็นจังใดกันแน่ก็เดี๋ยวนี้ อันเว้าบ่รู้เรื่องกันเลยบ่ มันต้องได้ใส่อารมณ์แม่นบ่ เออ มันต้องได้เว้ากันแบบหนักๆ แม่นบ่จังสิแล้ว ว้าย เป็นแบบนี้ มันก็สูนแฮงแท้เนาะมื้อนี้เนาะ สูนขึ้นหลายกว่าเก่าเลย มายังอยู่สภาพเก่าอยู่นี่ มื้อนี้ต้องเว้าให้มันเด็ดขาดแล้วมื้อนี้ ต้องเอามันขาดเลยมื้อนี้ เป็นหยังก็เป็นกันโลดไป เอา สิเว้าคืนผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ต้องไปละมื้อนี้ เอามันขาดเลยมื้อนี้เด้อ เป็นหยังไดก็เป็น เออ บ่ยอม บ่ยอม เว้าบ่รู้เรื่องปานนี้ เป็นคนจังใดนี่ คือจะมาคักมาแน่แท้ อันเว้ากันพอฮู้เรื่องแล้วเด้ มื้อนั้นก็คุยกันบักยาวแล้ว เป็นหยังคือบ่แล้วบ่จบ เฮ้ย กูสูนแฮงนะมื้อนี้เด้อ กูย่านได้ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านคักๆ ละมื้อนี้ เอา เบิ่ง อยู่ไสกันแน่นะ อยู่ไสนี่ เรามานะบ่มื้อนี้ พุ่น เห็นรีบๆๆๆ อยู่พุ่น มาอยู่ตัวนี่ มาอยู่ตัวนี่ เอา ไปคุยกัน เป็นจั่งใดก็เป็นมื้อนี้
โอ้ย นี่หม่องนี่กะน้ำเซาะมาวืดเข้ามาวาดเข้ามาพุ้นน่ะ โพดโพดแท้ ปานใดสิมาเฮ็ดมันแล้วมันทั่วนี่ โอ้ เกือบบ่ยังตัวนี้ ผักขี้เหล็กนี่ คือรอดว่างวดนี่ โอ้ย จังซี่ล่ะ ได้ดวงบ่อันถืกสเปคนี่ อันบักลูกชายก็จักมันไปหาเอาจังใด นาก็มาแดนใกล้กันอีก ความเว้าก็บ่เข้าหู เฮ้ย ยังแม่นกูถือเสียบซับหม่องคันพ่อหม่องคันซะ มันหยังมาเสียงแวดแวดอยู่ทางพุ้น โอ้ มาพ้อกันอีกแล้ว กะนะ กูสิไปเว้ามันแล้วมันทั่วเบิ่งกันนะ มันหยังเกาะ มันจ่มหยัง มาเว้ากันให้มันรู้เรื่องดู มันเป็นจังไหนก่อนมันเป็นจังไหนก่อนแม่น
เป็นจังไดอีกเป็นจังไดอีก
ข่อยเคยได้ยินเสียงจมมาป่านไหนล่างวัดล่างวัด
จมตัวมายามใดก็บอกให้ตัดต้นไม้ต้นไม้ออกก็บ่ตัดจังเที่ยไว้
โอ้ยเจ้าอยากแยกแห้งแถบ่เดียวนี่
ห่วยแยกตัว มันจังแล้ว
ข่อยว่าเจ้าคือบ่แบงมุ่นแบงมั่งให้มันแล้วโลดไฟได้สิให้ลูกไผ่ลูกสาวก็ได้
โอ้ยบ่ได้ให้ไผง่ายๆเด้อ อันซาดบ้านดองก็บ่ทันได้ถือสเปกกันอยู่บ่ทันได้ว่าสิให้ผู้ใดดีเดียวนี่
โอ้ยสิมาถ่ายข่อยแบงข่อยก็บ่แบงคือกันเด้อ
ห่วยเอาจังซี่คำว่าได้แบ่งก็ได้ เอาแบบบ้านต้นไม้ต้นไรอันใดใหญ่ๆมันบังต้นเขาข่อยมันบ่ได้เข่าได้น้ำนี่มันบ่ถอกมันเป็นเขาฟะเขานี่ล่ะตัดออกข่อยบอกหั่น
เอาข่อยสิไปตัดให้หยังข่อยอุตส่าห์ปลูกไว้เที่ยมันสิใหญ่สิเป็นโฮมเป็นเงา
นานแล้วนานแล้วนานแล้วมันบ่ลงโตกันกะจ้านี่แหละเดี๋ยวนี้ ข่อยละว่ามันสิแล้วแล้วเด้อเดี๋ยวนี้มาก็ยังคือเก่าอยู่บ่นี่แม่อุ้ย
เอาข่อยคือได้ยินนั่นว่าสิสร้างกำแพงสร้างหัว
ห่วยก็สิไปแนวนั้นตัวมันจังบ่ได้เว้ากันดู
เออคันสร้างกันสร้างล่ะแต่ว่ายันล้ำเข้ามาเด้อ
โอ้ยบ่ลำ
คันสิสร้างอีหลีนั่นต้องเบิ่งน้ำกันซะก่อนแทกวัดให้มันตรงมันซื่อ
อัน เออเอาจังซั่นล่ะแต่บ้านข่อยบอกตามตรงเด้อคันข่อยวัดคันข่อยเฮ็ดปั๊บเจ้าสิบ่มีหม่องเที่ยวเลยเดี๋ยวนี้
เอามาเที่ยวจังไหนนี่ทางนี่มันคนละเคิงนี่นี่
โอ้ยเจ้าเดียวเบิ่งต้นไม้เจ้าโลดพุ่น ปลูกมันว่าจะบ่เห็นหนทางเขาเห็นแต่ฟังเขาข่อยเอาเจ้าว่า
เอา ห้อยรถนี่จะว่าห้อยรถไผไมแต่จะห้อยรถข่อยด้วยนี่แล่นอยู่นี่
รถอีหยังรถเจ้าแล่นหันรถหยังรถเจ้านั่น
โอ้ย
ข่อยขี่แต่มอเตอร์ไซค์เด้อ
เออ
เจ้าขี่รถพ่วงแม่นบ่
ก็รถพ่วงนะเนาะ
นั่นเห็นบ่ ทางข่อยนี่ข่อยบ่ได้ต้องจำเป็นใส่หนทางหลายเด้อข่อยใส่รถมอเตอร์ไซค์ซื่อๆ
เอา สามมอเตอร์ไซค์พุ่นจะไปปักพุ่นเจ้าก็แล่นได้แล้วรถซาเล้งข่อยมันต้องสองล้อพุ่นแล้วลักคันเจ้าสิปักเจ้าก็เจ้าพุ่นแล้วขอบพุ่นแล้ว
แล้วเจ้าสิบ่มีทางเที่ยว
เอาไปเที่ยวจังไหนมันที่ข่อยแหม
ว้าเจ้าเบิ่งคักๆเจ้าเบิ่งคักๆเบิ่งล้อรถเจ้ากายที่ข่อยพุ่นนะเจ้าเบิ่งรถหนทางพุ่น
เอา
พุ่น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 
เจ้าจื้อได้บ่มือเฮ็ดถนนนั่นก็บอกว่าเอาเข้ามาคนละครึ่ง
อืม
ถนนนี่
อืม
ข่อยก็เอาออกไปเม็ดครึ่งเจ้าก็เม็ดครึ่งแม่นบ่ล่ะ
อืม เออ
มันก็ต้องวัดกันไหมคันสิเฮ็ดอีหลี
เออวัดกับวัดตัวอันที่แรกเขาก็วางสิเนาะอันเว้ากันกับไทเฮือนข่อยว่าข่อยสิเอาลวดน้ำขึงบาดนี้เอาไปมามันเว้ากันยากแล้วข่อยสิก่อกำแพงให้มันแล้วโลด
โอ้สิก่อกำแพงบุญ
เออจังว่าเลียวเห็นหน้ากัน
โอ้คันสิก่อกำแพงปานนั้นก็ต้องไปเว้ากันเฮียนผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ละสะก่อน
ห่วยเว้าใส่ข่อยก็บ่ได้ย้านเด้ข่อยคนเป็นผู้ถูกเนาะ
อุ้ยก็สิว่าแต่เจ้าของถือ แม่นแล้วเข้าข้างเจ้าของคิดใส่ใจหมู่นี่แหม
เจ้าไปเอาโลมาโลดผู้ใหญ่บ้านกำนันน่ะจะเป็นข่อยบ่ย่านซะ บ่บุญต้นไม้ข่อยบ่มีพอต้นฟังข่อยน่ะฟังเจ้ามันกระดัดกระดอแล้วพุ่นต้นบักพร้าวต้นอีหยังปลูกได้ปลูกดีกระดอกกระเดี่ยเว้ย
แต่ข่อยปลูกต้นใหญ่ไม่ยืนต้นปานนี้ก็ยังแหย่ยังซี่ได้อยู่แต่ข่อยสิบ่มีต้นไม้สิบ่เอารถไถไถเข้ามาพี่บ่
บ่แม่นข่อยบอกเจ้าเศร้าปลูกซะอยู่นำคันแดนหั่นน่ะ
อันที่ข่อยปลูกไว้นี่ค่ะข่อยก็บ่ค่อยได้กินดอก ก็มีแต่เจ้าตัวมาเอาว่าแม่นติ เว้าอีหยังก็ได้ คันบ่ว่าลูกชายกูมักลูกสาวนี่โอ้
ผู้จักว่าข่อยมาเอาเดี๋ยวนี้
เอาบ่ว่าจังไดลูกสาวเจ้าตัวว่า คันว่าหน่อไม้ข่อยก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้จักไหแล้ว
ข่อยซื้อมาแต่ตลาดเด้อกันนั่นเจ้าอย่ามาหาเรื่องเถอะเว้ย
โอ้ยข่อยจื้อได้อยู่เด้อเปลือกหน่อไม้ข่อยหั่น
พุ่นน่ะจื้อได้ฮอดเปลือกหน่อไม้พุ่น
ไปใช้สิจื้อบ่ได้ของเจ้าของ
กระดาษเนาะแม่ดวงข่อยคือสมาอัจฉริยะแท้ จื้อได้ฮอดเปลือกหน่อไม้บัดนี้นี่
โอ้เฒ่า เข้าไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะเฒ่าเนาะโอ้ย ฟังทั้งเจ้าก็งามฟังทั้งข่อยก็งามเด้อเฒ่าเอ้ย
โอ้ยพุ่นละอีแม่หาก็ใส่ปุ๋ยนี่
ว่าของข่อยก็หาแต่ใส่ปุ๋ยคือกันแหละเฒ่า
แม่นบ่
เออต่อไปสองคนเฮาเนี่ยเฮาก็สิครอบครองเบิดสองฝั่งนี่แหละเฒ่าของเฮา
แม่น
แม่นเฮาต้องสามัคคีกันเด้
ว่า แม่เจ้าเขียน โอนให้ตอนไหนล่ะ
แม่เจ้าสิโอนให้ตอนไหนเพื่อน
เอ้า
เฮาต้องไปคุยกับพ่อกับอีพ่ออีแม่เฮาสองคนเด้นี่
เออ
มันจังสิเป็นของเฮาสองคนเบิดเด้
แม่น
เออ งามแล้วเถอะเนาะ
แม่น
เอาเด้อเถอะ
คันเว้าพื้นลูกไผนั่นก็มีแต่บอกให้ไปผัวแบ่งมูลแบ่งมั่ง
รู้เถอะย่างเข้าไปใกล้ดู นี่
อยู่นำ
เสียงผู้ใดเถียงกัน
ฮอดมื้อใด
เอ้า
ฮอดมื้อใด
ก็แม่ข่อยตัวหั่นแหม
อย่าไปยากนำเขาเถอะ
บ่ยากจังใด ลูก
เถียงกันอีกบัดนี้นี่
ลูกข่อยเนาะ
เออ มันแม่นรอบสองแล้วบ่นี่
หายากนำเขาเฮามันเป็น
แม่น
โอ้ย บ่แม่นเด้นี่นะ
แซ่บจังได๋
โอ้ย ปะโถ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 
ลูกไผ
ลงเข้าไปเบิ่งดิ
เออ
ไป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  อุ้ย เป็นหยังกันอีกเนาะสองเฒ่านี่เนาะ
แต่มันยากหลายเลย เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามาเว้ากันโลด
ห่วย ถามมันโลด มันสิเอาจังได มันสิอยู่นำกันต่อกัน
เป็นหยังนี่แม่เฒ่า เป็นหยังแม่
เออ
มานี่ดู มานี่ดู
สูมาก็ดี มึงมานี่ดู
เป็นหยังอีก
กูก็มาสูนแต่อีสี
มึงได้ยินว่าแม่เฒ่ามึงสิสร้างกำแพง
สิสร้างกำแพง
เออ นี่สิปิดถนนนี่
ห่วย
มึงสิเอาจังได
มันปานนั้นอยู่บ่แม่
ปานนั่นล่ะ มันเว้ายาก
โอ้ย
ได้มาคุยแต่เรื่องเดียวนี่หลายรอบแล้ว ค้านเว้า
มันเป็นจังได เอา มันเป็นจังได เว้าสู่ลูกฟังดูแม่เอ้ย
เอ้า ก็ว่าแต่กูปลูกต้นไม้ใหญ่ใส่อันแดนใส่กลางทางนี่
บ่
ห่วย ปลูกก็บ่ได้ไผเพื่อลูกเพื่อเต้านั่นตัว
เออ
เพื่อก็เพื่อโพดเพื่อเหลือเด้อเนาะ สีมึงว่าบ่ มึงจะเอาจังได
เจ้ไหม กูตัดต้นไม้ มึงสิตัดอยู่บ่
ห่วย ก็บ่ตัดแล้วแม่ มันจะสิใหญ่ส่ำนี้เนาะ
โอ้ย เจ้สิปลูกมาได้บักพร้าวบัก
เออ
เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ย
ตัดออกโลด มันทางยางมันแคบ
โอ้ย มันสิตัดจังได๋โถ เอาไว้แต่อยากแต่กินแหมปลูกไว้ก็เป็นของเรากินแหม
เออ บักพร้าว เป็นหมากเป็นหน่วยพอแห้ง
เออ เจ้าสิมาตัดจังได๋ดูนี่
เขาบ่ได้หมากได้ผลแหม ก็สิจ้วงไว้อีหยัง
แม่น
นั่น
มึงจะเอาจังไหนมึงเสียนคันสิตัดต้นไม้มึงก็ไปอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามึงเลยเออมึงจะเอาบ่มึงสิเฮ็ดจังไหนกับเมียมึง
มันมึงเสียจังไดล่ะสี
เขาบอกกันนะเมื่อกี้นี่คือว่าสิเฮ็ดร่วมกันซะนะ
เฮ็ดจังไหนจังไหนสิมาล้อมหัวใช้ถนนวะนี่แม่
โอ้มันก็บ่ถือได้มีสิมาว่าหัวตัวเที่ยวนำกันตัวแม่
บ่เที่ยวดอกขี้ข้านเว้าลำไร
เอ้า
สิว่าจะ
เป็นก็เป็นรถไป
เที่ยวแต่มอเตอร์ไซค์เอารถซาเล้งกูสิเที่ยวได้จังได สิมาล้อมกำแพงขึ้นนี่โอ้ยมีลูกมีเต้าลูกไผ่กูก็บ่ได้ว่านั่นก็ทำลูกสาว
เออ
จังไดจังสิมามีแต่ถามแบ่งแต่ที่ให้ที่หน้าแต่ละมื้อละ
แม่นบ่แม่
เออเสียกูจะแบ่งนู่นแบ่งมั่งอยู่
บ่อันว่าจังได๋เถาะเจ้าเขาคือจังคุยกันมาแล้ววางเด้
เอาก็แม่นความแม่ค่อยว่าได้ล่ะ
เอ้า
เพราะว่าต้นไม้มันนั่นงำเข้าค่อยก็บ่ได้เข้านะแม่เนาะ
เอ้ย
มันงามจังดีปลูกไว้ก็มีแต่พ่อกับแม่เจ้าตัวมาเก็บเอาอยู่นี่แม่
คันว่ากล้วยอ้อยซอยปีอีหยังกะ
เออ
มาสิทัน
เออเขาปลูกไว้แล้วมันก็เป็นสองของสองคนเฮาแหมปลูกไว้ก็สิเป็นหยังสิไปตัดเอาอีหยังนู่นนี่
มึงคิดเอาเด้อมึงคิดเอาสิเฮ็ดจังไดสิอยู่น้ำแม่หรือสิไปอยู่น้ำแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
เฮ้ยเอาจะได้เถอะ
เออเอาจะได้เก่าแล้ว
เออเอาจะได้เก่า
เออ
สองคนเฮาปากันบ่
ป้ากับป้าค่อยก็บ่ไปอยู่น้ำเจ้าแล้วค่อยอยู่นำแม่ค่อย
เออเจ้าไปอยู่นำแม่เจ้าข่อยก็สิอยู่นำแม่ข่อย
เออมันบ่เป็นดอกพญามยิ่งกูสิหาให้
เอ้ยบักอีหล่ะข้าแบบหัวฝรั่งพูดเขาติดต่อมาอยู่หัวฝรั่งเขามากแบบนี้
นั่น
โอ้ยมักอันเตี้ยๆคอนๆเลยนะ
เอ้ย
เฮ้ย
นี่แหละฝรั่งเขามา
เออไปไปไปแม่โอ้ย
หาอีงามๆให้
ไปไปไป
ไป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 สีไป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 ข้าแบบหัวฝรั่ง ต้องห่อเลยบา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 ย
ไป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 แม่แม่บ่เอาก็บ่เอาบ่เอาหรอกบ่เอาหรอกเตี้ยๆคอนๆหาเอาเออแม่โอ้ยเป็นงึดเป็นงึดโอ้ยมาเถียงเอาซ้ำดินเนาะแม่เนาะเออแก้แก้แก้แม่ปาก
ป้ากันกับผัวจะส่งมือเลยไปจุ่มมาคิดฮอดหาเขาแท้เนาะปัดนี้เนาะ จะได้กินข้าวกินน้ำได้เนาะแม่เนาะ คือคิดฮอดเขาแห้งแท้เนาะบัดนี้เนาะ ได้แต่นอนกอดหมอนคิดฮอดหาเขาน้ำตาย้อยปอกปอกอยู่ ว้าย แล้วมาแล้วก็เศร้า เป็นย้อนผู้เฒ่าอะไรผิดกันน้ำดงน้ำแดนเอาให้ลูกให้เต้าแล้วก็แล้วแบ่งให้ลูกให้เต้าเขาเฮ็ดเขาสร้างปันอยู่ปันกินกันแล้ว ย่างไปหึงไปห่วงอยู่เรื่องดินเรื่องแดนอยู่อุกอ่างเว้ย เลยได้พิษกันกับลูกกับผัว โอ้ย กุ้มเว้ยจักเฮ็ดจังใด เป็นอะไรเนาะไอ้เล็กเนี่ยเนาะเราจะอยู่จะกินจังใด ผู้ใดสินึ่งข้าวนึ่งน้ำมันเรากิน ผู้ใดเจียนเฮ็ดนายะน่ะกินให้เรากินเนาะ เราสิใส่ผู้ใดเนาะ
ตายตายตายมันกู กินข้าวก็บ่ได้นอนก็บ่หลับ จอยขึ้น จอยขึ้น ปากับเมียเลิกกับเมียผิดกับเมียนี่สองมือเลยได้กูนี่ จังได๋วะ คิดฮอดเขาแห้งแท้ เมื่อยหมกเมื่อยใจน้ำพ่อน้ำแม่ ผู้ใหญ่ผิดกันเด็กน้อยก็ได้ผิดกันนำ โอ้ยตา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 ยเฮ็ดจังได๋เนาะเนาะ เมียกูสิอยู่จังไดกินจังไดเนาะ สิคิดฮอดกูคือจังกูคิดฮอดเขาบ่น้อเมียนี่เนาะจังซี่แล้วผู้เฒ่าผิดกันเนาะ ลามฮอดลูกฮอดเต้า แบ่งให้แล้วก็แล้วนะดินดอนซื่อๆนะ ตุยไปแล้วมันก็เอาไปบ่ได้ตัวแม่ โอ้ยบ่มาแล้วก็ได้ บ่แล้วไปหาเมียก่อนนะไปจอบเมียก่อนนะคิดฮอดเมียไว้เนาะ โอ้ย มาถ่ายอยู่หม่องเก่าบ่เนาะแต่เก่านี่เนาะ
โอ้ยคิดฮอดหาผัวเว้ย จักจะได้กินข้าวกินน้ำละไปเนาะ ทางนี้ก็กินบ่ได้ ย่ำบ่ลงได้เดี๋ยวนี้ สิมันคิดฮอดหาเขาหลายเพิ่นบ่ โอ้ย2-3มื้อแหละเราสิฮู้อยู่บ่ว่ามาคอยทางเราอยู่นี่มาท่า2มื้อ3มื้อแล้วเด้ ของมิดของมิดเนาะ
เท้า
ฮะ
เป็นไงเท้า อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อยู่ดีอยู่แต่บ่มีแห้งปานใด
ฮะ อัน ข่อยคือกันก็อยู่ดีอยู่ดอกแต่ว่าบ่ค่อยมีแห้งอะนะ อัน 2-3 มื้อแล้วเด้เฒ่าเอ้ยเฮาบ่ได้อยู่ใกล้กันนะ
แม่น ข่อยคิดฮอดเจ้าคิดฮอดคิดฮอด
อีหลีบ่เฒ่าโอ้ยข่อยก็คิดฮอดคิดฮอดเจ้าเด้เฒ่าเดี๋ยวนี้
กินข้าวก็บ่ได้เลย
คือกันกินข้าวก็บ่ได้นอนก็บ่หลับจ่อยขึ้นจ่อยขึ้น อันเฒ่าเอ้ยเฮามาเว้ากันใหม่ซะ
เอาว่าแนวใด
อุ้ยผู้เฒ่าเพิ่นสิผิดกันสิเถียงกันก็อย่าเพิ่นเถาะเฮาเป็นลูกเป็นเต้าเฮาก็ฟังเพิ่นไปนี่เป็นหยังเฒ่า
อืม
เนาะ
อืม
หือ
อัน เฮาสิเฮ็ดจังไดสิอยู่นำบ่หรือว่าสิออกเฮือนเข้ามาอยู่นำกันรอบนี้หั่น
ห่วย ข้อยก็อยากชวนเจ้าออกเงินแล้วเฒ่าเขาสิเป็นแนวนี้ แม่เฮาสองคนบ่ถือกันย้อนที่ย้อนแดน
อืม
โอ้ยปานตุยไปแล้วสิเอาไปได้เนาะเฒ่าเนาะ
แม่น อันเจ้าสิพาออกเฮือนแม่นบ่
เออออกเงินเฮาไปอยู่ไสล่ะเฒ่า
ไปอยู่แต่เฮาแม่นบ่
เออ ไปอยู่ไสล่ะก็ว่า
เออเจ้าพาไปอยู่ไสก็ไปเมื่อละอ้ายว่าแต่มีเจ้า
อุ้ยอีหลีบ่เฒ่าอุ้ยก็ดีใจแม่เฒ่าโอ้ยเจ้าเสือบ่
อืม
โอ้ยหลับตาลงก็เห็นแต่เจ้า
อืม
กินข้าวคำใดก็ขึ้นฮอดแต่เจ้า
อื ที่มันคือกันคักเนาะ
บ่เฒ่าอุ้ยแต่ว่าเฮาสองคนนี่เฮาจะผิดกันอีกได้อเฒ่าเนาะ
แม่น
ค่อยว่าน่ะแม่
อืม
คันเว้าแล้วก็ สองสามขึ้นเลยเฒ่าเอ้ย
เออ
อัน
ไปเลยก็ไป
เอ้ยบ่เฒ่าอ๋อมันแล้วมันทั่วเอาอยู่นี่ล่ะข้างต้นยางนี่ล่ะเฮาไป
มันคายนะ
โอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ยมันสิคาย
สิเอาหรือบ่เอา ป้าเว้ย
เอาไปก็ไป
ไปมา